สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสาวมือตัดเชือกช่างโรยตัวเผ่นไปอยู่กับญาติสาวผู้ต้องสงสัยมือตัดเชือกช่างทาสีคอนโดจนหวิดร่วงล่าสุดญาติมารับตัวไปแล้วด้านช่างทาสีรับมีบาดแผลในใจมาจำลองเหตุการณ์แต่ยังกลัวถ้าทำงานอีกทีต้องมีคนเฝ้าเชือกวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Daily News รายงานว่าจากกรณีที่ช่างทาสีสองคนได้โรยตัวเพื่อซ่อมแซมอาคารแต่กลับถูกสาวมือดีชั้น ยี่สิบเอ็ด ยื่นมือออกมาตัดเชือกช่างเองก็เห็นมือที่ยื่นออกมาตัดและได้ขอความช่วยเหลือจากชั้น ยี่สิบหก ว่าขอเข้าไปในอาคารซึ่งต่อมาตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีในข้อหาทำให้เสียทรัพย์และพยายามฆ่าซึ่งหญิงต้องสงสัยก็ได้เข้าให้ปากคำปฏิเสธล่าสุดพันตำรวจเอกพงษ์จักรปรีชาการุณพงศ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้ลงพื้นที่และมีหัวหน้างานนายจ้างและช่างทาสีสองคนเข้าจำลองเหตุการณ์โดยการโรยตัวทำงานโดยทางนายสองช่างทาสีในวันนั้นเผยว่าตนไม่อยากมาจำลองสถานการณ์ในวันนี้เลยเพราะส่วนตัวยังกลัวแต่เมื่อตำรวจอยากให้ทำก็ต้องทำส่วนพ่อแม่ที่บ้านเมื่อรู้ข่าวก็เตือนให้ทำงานอย่างระมัดระวังและจากนี้ก็คงยังทำงานด้านนี้ต่อไปเพราะตนยึดอาชีพนี้มาหลายปีแล้วด้านตำรวจเผยว่าจากการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆมั่นใจว่าจะสามารถดำเนินคดีกับผู้ต้องสงสัยรายนี้ได้ส่วนผลดีเอ็นเอนั้นออกแล้วแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้และมีรายงานเพิ่มเติมว่าญาติของหญิงรายนี้ได้มารับตัวเธอไปอยู่ที่อื่นแล้วก่อนหน้านี้นายสองเผยถึงนาทีที่โดนตัดเชือกว่าขณะที่ตนกำลังโรยตัวเพื่อซ่อมแซมรอยน้ำรั่วในอาคารเพราะว่ามีมือยื่นออกมาตัดเชือกให้ขาดตนตกใจมากจึงมาหยุดที่ชั้น ยี่สิบหก และเคาะห้องเพื่อขอความช่วยเหลือจากผู้พักอาศัยส่วนการกลับไปทำงานตนก็กล้ากลับไปแต่ต้องมีคนเฝ้าเชือกหากตำรวจจับคนที่ตัดเชือกได้ตนก็อยากจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะตนโกรธมากและอยากจะถามว่าเขาทำไปเพราะอะไรตนทำงานก็ไม่เคยไปคุกคามใครท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ